อยากรู้ขนาดของมุมนี้ว่ามีค่าเท่ากับกี่องศา วิธีการทำทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็คือถ้าเราอยากหามุมตรงนี้นะคะ เราสามารถใช้สูตรนี้ในการหาได้เลย เราก็จะเอา 30 นะ คูณกับ x เนาะ แล้วก็ลบกับ 5.5 นะ แล้วก็คูณกับ y นะคะ แล้วก็ใส่ค่าสมบูรณ์ให้มันด้วยนะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาแทนค่ากันเนาะ ครูนุ๊กขอหาค่า y ก่อนละกัน ค่า y เนี่ยคือเข็มนาที ตอนนี้คือกี่นาทีคะ คือ 30 นาทีถูกปะ ดังนั้นเนี่ย y ก็คือมีค่าเท่ากับ 30 นั่นเอง ต่อไปมาหาค่า x กันนะคะ x เนี่ยก็คือเข็มสั้นหรือเข็มชั่วโมงนั่นเองเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 10 นาฬิกา ดังนั้น x ของเราเนี่ยก็ต้องมีค่าเท่ากับ 10 นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการคิดเลขได้เลยนะ 30 คูณ 10 เนาะได้เป็น 300 2 ตัวนี้คูณกันนะจะได้เป็น 165 จากนั้นเราก็เอาเลข 2 ตัวนี้มาลบกันได้เลยเนาะ มันก็จะได้เป็นค่าสมบูรณ์ของ 135 หรือมีค่าเท่ากับ 135 นั่นเอง คือค่าสมบูรณ์เนี่ยคำตอบของเรานะมันจะต้องมีค่าเป็นบวกเสมอ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะ ถ้าสมมติเราจะหาค่าสมบูรณ์ของ1ลบ135 นะคำตอบของเรานะคะ มันก็คือจะเป็น 135 เฉยๆ ซึ่งค่าสมบูรณ์ตรงนี้นะบ่งบอกว่าคำตอบของเราเนี่ยจะต้องมีค่าเป็นบวกเสมอนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็คือตอบข้อกอไก่ได้เลยค่ะ